เรื่องนี้ไปดูค้นพบวิธีสู้โควิด เห็นผลทันตาจะจะเลย
วิลาสินี กิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ในสถานการณ์ที่มีโรคโควิดแพร่ระบาดอย่างหนักเนี่ย เจ้าหน้าที่บุคลากรสาธารณสุขทั้งหลายก็ทำงานด้วยความหวาดกลัวนะคะ
ในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดอย่างหนักในเมืองไทยครับยอดผู้ป่วยกำลังพุ่งสูงขึ้นทุกวันเป็นร้อยๆคนน่ากลัวมากคุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จัดกลุ่มออกตรวจชุมชนอย่างเข้มงวดแต่ก็กลัวโควิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยน้องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ออกตรวจกำลังหาที่จอดรถอยู่ครับ
จอดไหนดีจอดไหนดี
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน อ่ะนี่ไง
เออ
จอดรถแล้ว เอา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  ยังไงยังไง ฮะ อะไร เออ
น้อง ทำไมไม่เข้าไปจอดที่ร่มๆอ่ะ
ไม่ค่ะ ตรงนี้ดีแล้ว
ดีดีอะไรรถเนี่ยเขามีแต่จอดล่มๆนี่ล่มมีไม่จอดไปจอดตากแดดเรื่องอะไรกันเนี่ย
น้องทำไมไม่เข้ามาก่อน มันร้อน
ขอหนูรับลมธรรมชาติสักแป๊บหนึ่งนะคะพี่
โอ้
ลมไหน
โอ้
โอ้โห อะไรเนี่ย
ร้อนหน่อยสิ ทำไมอากาศมันไม่ร้อนเลยเนี่ย
ฮะ ไม่ร้อนบ้าอะไรแดดเปรี้ยงขนาดนี้โอ้ยร้อนจะบ้าอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้เชื้อโรคจะตายได้ไงงี้เชื้อโรคก็ไม่ตายอะสิ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ร้อนอีก
โอ้โหแม่คุณจะตากแดดฆ่าเชื้อโรคปะโถถ้าตากจนเชื้อตายแกก็ตายก่อนแล้วแต่แกก็ไม่สนทำอย่างนี้อยู่พักใหญ่เป็นไง
ร้อน
ลูก แม่ว่าช่วงนี้หนูดูแปลกๆไปนะ
แปลกยังไงอะแม่
เออยังไงว้ายดำปิดปีเลยดำเป็นท่านเปาเลยเฮ้ยนี่ตากแดดสักเกรียมขนาดนี้เลยเฮ้ยบ้าบอจริงดิ
ทำไมมันไหม้ขนาดนี้อะลูกฮะ ไปทำอะไรมา
ไม่สิดี หนูชอบไม่ไหมเชื้อโรคมันจะได้ตาย รวมถึงเชื้อโรคในรถหนูด้วย ไปแม่ขึ้นรถ
เฮ้ยโอ้โห พวงมาลัยแหลกเละเป็นผงเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห เป็นขุยเลยอะ
โอ้โห โอ้ย เละหมดแล้วเนี่ย เละหมดแล้ว
เอ อโอ้โหปังมากปังปีนาศเลยพระช่วยนี่เจ๊ตากแดดฆ่าเชื้อโรคจนรถเนี่ยกรอบทั้งคันแล้วมากไปไหมเนี่ย
โอ้ย นี่หนู ซ้อมตกนรกมากเกินไปแล้วนะลูก ขึ้นสวรรค์บ้างเถอะ มันเกินไป เนี่ยดูสิเนี่ย ตายแล้ว โอ้ย
แม่พูดถูกที่สุดนั่นน่ะร้อนเป็นนรกเลยนะโอ้ยคุณครับคุณน้องผมว่าพอแล้วมั้งน้องทำขนาดนี้แล้วผมว่าเชื้อโควิดมันกลัวน้องจนยกพวกไปติดคนอื่นหมดแล้วเลิกเถอะไม่งั้นไม่ได้ตายเพราะโควิดแต่จะแห้งตายนะน้องนะโอ้โหหน้าดำเป็นท่านเปาเลย
โอ้ย
ออกไปสอบสวนโรคบ่อยๆ ก็จะกลัวมากเวลาที่ไปสอบสวนโรคเนี่ยน้องเขาก็ตากแดดไม่ยอมเข้ามาในร่มทั้งที่อากาศร้อนจัดในช่วงของเดือนเมษาก็เรียกอ๋อเข้ามาเร็วเข้ามามันร้อนมันร้อนไม่เข้าไม่เข้านี่หนูอยากตากแดดหนูอยากตากแดดตากแดดรู้สึกว่ามันปลอดภัยดีมันมันสบายใจดีรถก็ตากแดดรถก็ไม่ได้จอดในร่มทั้งที่มีลานจอดรถร่มๆก็จอดรถตากแดดจนกระทั่งเป็นเดือนคุณแม่เขาก็บอกว่าเออลูกเลิกตากแดดได้แล้วเพราะหนูว่าตัวดำปิ๊ดปีเลยและแถมหน้าคอนโซลรถเนี่ยมันก็กรอบหมดแล้วค่ะเลิกตากแดดได้แล้วนะคะ
ถ้าน้องทำแบบนี้โควิดมันจะมาติดน้องอีกมันก็หน้าด้านไปนะน้องว่าไหม
ขอขอบคุณคุณวิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องตากแดดจนไหม้